ถ่ายแล้วอ่ะ
คลิปนี้ นำเที่ยวสวนนงนุช ชมบรรยากาศสวยๆนะครับ ตอนนี้เข้ามาถึง
สวย
<coughs> ข้างในแล้ว นะครับ ภายในสวนนงนุช สวยงาม นะครับ โอ้มีช้างเยอะแยะเลย
อืมอืมค้างเต็มเลย
ช้างโอ
อืมสวยไหมสวยไห้ม
ย เออมีผลไม้เยอะเลยดูที่ผลไม้นี่
หนูกลัว
อืม
โอ
ช้างอ่ะ กลัว้ช้าง
โอ้ผลไม้เยอะแยะเลย
แม่หนูกลัวช้าง
เออช้างอะไรมันเยอะแยะจังวะ
ปะกลับแค่นี้แหละ
เอ้ย โอ้ดีๆกำลัง present อยู่
กับเรือแม่
โอ้ดูผลไม้นี่อะไรดูอะไร
กลับไหม
เอ
อืมมีเซเว่นตรงนี้ด้วยอืม
้ย ผลไม้อะไรมันลูกใหญ่จังฮะ
ด้วย
อะไรนะ
กล้วยกล้วย
ต้วย <laughs> เฮ้ย สวยจังเลย สวยไหมลูก
สวย
สวย
เอานี่ยังไม่ถึง
แล้ว
ถึงแล้ว
ป๊าป๊า
ทางเข้า
ไม่มีเขาอีกแล้ว
โอ้ช้างเยอะแยะเลย
ต้องจอดทำอะไรก่อนไหมเนี่ยรู้เข้าไปได้เลย
จอดหรอก
ช้างตัวเล็ก
อ๋อจำหน่ายบัตรข้างในด้วย
จอดทำไม
เคยมาแต่บัตรฟรีไงก็เลยไม่ค่อย ไอ้นี่เท่าไหร่ ชุมชุมไหน โอ้ my god นี่อะไร ใหญ่ๆแทงน้ำอ่ะแทงน้ำแทงน้ำ
แม่เนี่ย เนี่ยเนี่ย
อ๋อเงียบเงียบโอเคโอเค
โอ้ ทางเข้าสวนนงนุชพัทยาถึงแล้ว
มันต้องจอดตรงนี้ที่เดียวเลยเหรอ
ที่จอดรถกว้างขวาง
มันเข้าทางไหนวะ พูด
พูด
วางปุ๊บ
สุภาพสุภาพนะครับ
มาเยอะแยะ
ที่จอดรถจอดรถได้เป็น พันคัน พันถึงสองพันนะ
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะ
ศูนย์ประชุม ศูนย์ประชุมแห่งชาติ
อาเซียน
ไปจอดที่เขาจอดจอดกัน
เคยมาค่ะ
เอาหรอ อืม
ศูนย์ประชุมนานาชาติ
หยุด เราไปดูจิ
นงนุชพัทยา
หยุด หยุดหยุด
นะครับ
หยุด
ถึงแล้วนะครับ
หยุด หยุ
สวนนงนุช
ดหยุด
คุณแม่ก่อน
พอดีเขาเปิดให้เข้าฟรีนะครับสำหรับคนพื้นที่ชลบุรีระยอง นะก็เลยเดินทางมาฟรีนะครับ ถ้าปกติก็จะเสียประมาณ สองสามร้อย นะค่าบัตรนะ ถึงแล้วนะครับสวนนงนุช
ป๊าทำอะไรอ่ะ
ป๊าป๊าถ่ายรูป
คุณลมมาไหม
ฮะ
ถูกไหม
สวนนงนุชเลยเข้ามาแล้วเช็คอินมาแล้วนะครับ คน
เล่นให้หน่อย
อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นสวน ตะบองเพชรนะครับ มีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเลยอันนี้แค่ทางเข้านะ สวยงามนะครับ